สวัสดีค่ะพี่น้องพวกเขาเจ้าแก้มสกาวเดือนระเบิดเอาไปเชี่ยวค่ะมีเด็กหน่อยมาป่วน มีเด็กน้อยมาป่วนอ่ะ
ว่าให้ไอ้มวนเนี่ย
เอาไหมเอาวังหันเด้อให้มันคือวังหันเด้อ
กูก็เว้าจังไดก็บ่ได้ยินเนาะเสียงดังก็ถามแล้วถามอีกเนาะ
เออ
กูก็เลยบอกว่าบากม่วงมันบ่สม จำกินกับแก้วมันเลยเจ็บ
กูได้แล้ว
ได้เย็นไป
กูได้ ลูกกูได้ลูก
เออ มึงได้ยินแล้วบ่
แต่ข่อยอยู่น้ำข้นหูหนวกมาตลอดข่อยก็บ่เคยเห็น
โอ๊ย บ่
โอ้ยมาแต่เขา
ความขามันเพิ่ม
เออ
มันหวาน
มันหวานใส่มึงจิ้มมึงกินก่อนมึงห้ามจิ้มเจียแก้ว
แย่จังเป็นแบบคน
เออมึงห้ามจิ้มเจียแก้ว <laughs> กูมาสวนนะ
วัดซะก่อน
เอากระซิบนะ ก็ไม่เคยไง อันตัวขามนี่แหมมันส่ง
สลอ สลออีหลี โอเคบ่บัดนี้
มันเฮิมจังมันสมอยู่ไสดอก
เออ มันเหิม มันไม่ได้สม เออน้ำลายดีดใส่ตามันบัดนี้
ไม่มันเหมือนกัน เขาบอกว่ามันเหมือนกัน ไหนลองทำดู เอามือจับดูเอามือจับเอานิ้วจับ
บอกกอกดึกหนังหัวกันแล้วล่าสุด เอียงเอียงเบิ้งเบิ้งเขาจะกินบักม่วงสู้เบิ้งเออ
อาจารย์บ้าน
มา
แม่ตีผมให้หลาน พี่หมอน เอามันคือบุญจังสัน
มวนตัว ไปคุ้มจกหาอหย่างของแม่บุ
นี่หวีบ่ เอารักนี้ไม่แก้มไม่ล่ะ
มันก็ออกมาได้มันก็
นี่นี่นี่ ไปเลยมาที่ไปแล้ว
เขาก็มีจากเขาขึ้น
เรามาเปลี่ยนชุด เรามาเปลี่ยนชุด เราจะเห็นเปลี่ยนนามาเรามาเปลี่ยนชุด เอาผู้สาว อยากจะเมียเสีย
อย่าแต่เมียเสีย
ว่าย่านจังได้หาใจได้อีกที่บ้าน
เขากับมานั่งเป่าเมียมัน
<laughs>
ได้มาก่อนเราคอยเบิ่งเพิ่นเลย
เออ
เออบันไดเธอจะได้เป็นนางเอกน้ำมู
นางเอกเป็นท้อง
แม่ยืมปีไปหุ่นวันเดอร์จะออก
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
เบิ่งแม่แก้มถ่ายคลิป
จะไปวีเทิงเวทีจำใบ
เอาใส่กระตาไว้เด้ออย่าเอาออกจากกระตา
พูด
โอเคบ่
บอกแบบนี้แปลว่า
ฮะ มันสิเสีย
ท้องบ่มากินในหัวใจบ่าวเท้ามีเกเท่าดอกนางคอง
เอาใส่กระตาไว้ <laughs> เอาใส่กระตาไว้ทั้งเหยียดทั้งน้องเลย
โอ้แล้ว
โอ้ย
เป็นท้องจังไหนจะบ่มีแฟนบ่มีผัวจักเทีย
ไปหยังไปหยังไปหยัง
แม่ลุงเล่าล่ามังสิล่ะ
เออเออ
ปิ่นท้องบ่มักหญิงในหัวใจบ่าวเท้ามีเก๋เท่านั้นนางคอย
<laughs> โอ
ยาย้ลุงยายลุง
ย เออ
ยายลุงที่เป็นกระเทยแม่น
คนละลูกคนละลูก
<laughs> พ่อละลุงพ่อละลุงอันนั้น
พ่อถามว่า
ปูรัชนียสถานโอบุคคล
มันจะโค้มนี่เนี่ยถ้าเบิ่ง โอ้ พระพ่อดนอยุตินี่ยาเปล่าเดี๋ยวเราติดถามเมียเดี๋ยวสิเล่าให้ฟัง
เออ <laughs> เออทะเบิงทะเบิง
ถามว่าเจ้ามีน้ำแล้วพูด
เดี๋ยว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 เขาจะรับสู่ฟังอยู่แป๊บ
เสด็จพี่เพคะ
เออเออเออ
มีผัวโดนแล้วต้องมีผัวนั้น
นั่น ท่านท่า
เออเออเออ มาทำไม
เพคะเสด็จพี่
ไม่บอก
องค์หญิงเอิญแล้วนะคะ
ไม่บอกไม่บอก <laughs> ไม่บอก
พระองค์ องค์หญิงเอิญแล้วนะคะพระองค์นั่งตายอยู่นี่แล้วนะคะ
โอ้บ้านเนี่ยบอกนางเอกบอก
ฟังสิเมือง
จากผม
ว่ากับประมาณเลยเนาะ
เนาะ นางเอกบอกจากผมไหม
แต่สั่งเนาะ เอาที
เออเขาแต่งตัวสวยกันเนาะ
เออเออ
เดี๋ยวมันจะตัดชุดนักเรียนนักเรียนชุดอะไร
นั่นล่ะ
พระเอกพระเอก
อ๋อ
จือปาก
พระเอก
ปากด้วยเห็นไหม
โอ้ย
นางเอกต้องจีบปากเห็นไหม เนี่ยสวย
พระเอกกับนางเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอปากมึงแม่เห็นมึง
พระเอกกับนางเอกไม่ใช่ปากกันอยู่เลย พระเอกกับนางเอก
ปากฉันหมดเลย
ปากกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ใส่
ปากฉันหมดเลย
โอ้น้อง
เออเออรับแล้วรับแล้วเดี๋ยวเอากัน
นั่นพระเอกกัดกลุ่มคือไฟสูงบ่มี ปิ่นทองบ่มักหญิงในหัวใจบ่าวเท้ามีเก๋เท่าดอกนั่ง ไปเล่นเบ้ากับเศษ
มันสูนจ้ะ
แต่ละมุม
เออ
บ่แปลดอกพระเป็นทองคือสมบัติสมบัติ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำกลนมันไปกันกูบ้านเนี่ยครบคลิปเกือบกูยุดใส่บัดนี้
เอาแม่คนใน โทรศัพท์หายไปใส่
อุ้ยมันไปแล้วอีนั่นมันไปแล้วเดี๋ยวมันจะแปลงร่างอีก
เราสิแจ้งล่าง
<laughs>
มาเร็วมาเร็ว
ฮะ สินกูสิบ่เหีย ว่าได้เปลี่ยนหอดสูทว่าได้ถอดทรงผม
ใส่กระบะ รถกระบะฟอร์ด หัว
<laughs> โอ๊ย อีปลาแดก
ท่านที่เพิ่นเป็นแกงเงี้ยนั่นบอก
โอ้ย ก็เป็นนั่งมาซี่ได้นี่
<laughs> บ่แม่นก็ต้องแม่นล่ะ
โอ้ยพ่อบอกเอ้ยเดี๋ยวนี้พ่อรถปินท้องเจ้าโตกลางขึ้นสักแต่เบา
เออ เอา เออ เอา เออ
เกิดเป็นเบา
เออ
กูเห็นยังไป
<laughs>
แล้วตอนนี้ ก็เห็น
<laughs>
เดี๋ยวก่อนที่หม่อมฉันจะไปเชิญพระโอรสนี่หม่อมฉันอนุญาตแจ้งยอดเงินบริจาค
เออๆกองแนวกระเทยต้มเบิ่งบัดนี้
ให้กับพี่น้องได้รับทราบร่วมที่พี่น้องอยู่นอกกันหลายๆครับ
เออๆ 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 <laughs>
สำหรับช่วงเวลาที่ทีมงานพระเอกร่วมใจ
<chuckles>
เชิญชวนพี่น้องร่วมกันอนุโมทนาบุญ
<chuckles> เออๆ
คนละเล็กคนละน้อย
<chuckles>
ตามกำลังศรัทธา
แน่ ๆ ๆ ๆ
ตอนนี้ทางคณะกรรมการเก็บยอดเงินเป็นที่เรียบร้อย
เออ <laughs> รับผิดชอบแล้ว
ยอดเงินที่เราร่วมกัน
เจ๊
บริจาคสำหรับคืนนี้นะครับ
ชอบ อา <chuckles> ไป
18,450 บาทเอาขอเสียงปรบมือและความสนุกสนานร่วมกันอนุโมทนาบุญ
ไหน ไหน
ครับ 18,450 บาท
<chuckles>
ที่นี่มอมฉันจะขออนุญาต
โอ๊ยมือน้อยๆนั่น
เชิญพ่อรถเบิกตัวพ่อรถปินทองเอาเบาหน้าบัดนี้
เผารถเผารถ ไป โย่ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ